คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำนะครับ วันอาทิตย์นะครับที่ 2 นะครับ กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 กับเลขเด่นที่ผมได้มา ก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด 4 กับ 0 นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ 0 ก็จะมี 01 02 03 แล้วก็ 08 สำหรับ 4 จะมี 40 41 45 46 3 ตัวเด่นนะครับ 204 นะครับ 570 050 นะครับ แล้วก็ 107 564 สำหรับเบิ้ลกันให้ 4 คู่นะครับ 00 44 33 22 นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ FC พี่น้องเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมิน ขอขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ